วางดินสอข้างก่อนนะครับอ่ะเอามือขึ้นมาสองข้างอ่าเอามือขึ้นมาใช่ไหม แรงไฟฟ้าเกิดจาก ประจุระหว่างกี่ประจุนะรวมกันหนึ่งขีดค่ะมาค่ะ
สองครับ
กี่ลูกกี่ประจุลูก
สองครับ
สองประจุประจุอะไรบ้างเอ้า
โปรตอนและอิเล็กตรอน
เลิศสแมนแตนโปรตอนและอิเล็กตรอนโปรตอนคือประจุอะไรครับ
โปรตอนคือประจุ
บวกครับ
บวกอิเล็กตรอนคือประจุลบอ่ะแสดงว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงไฟฟ้าแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพานักเรียนเข้าสู่วงจรไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้า คืออะไรล่ะวงจรไฟฟ้าอ่ะครูแซมถามตัวนี้คืออะไรลูก ตัวนี้คืออะไรใครเคยเป็นไต้กบไต้เขียดบ้างมีไหม ทำไมล่ะมันถึง ติดได้เพราะมันมีส่วนประกอบสามส่วนก็คือมีถ่านถูกต้องไหมมีสายไฟแล้วมีอะไรอีก เอาถ้าไม่มีคือไม่ได้เลยหลอดไฟถูกต้องไหมครับซึ่งตัวนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงจรไฟฟ้าสงสัยไหมทำไมไฟมันถึงติดขึ้นมาบนหน้าจอได้ ทำไมไฟมันถึงเปิดทำไมนาฬิกาถึงเดินได้นะครับวงจรไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านไปได้เมื่อ ไม่ติดถูกต้องไหมดังนั้นนะครับจะทำยังไงไฟถึงติดสามชิ้นส่วนนี้จะต้องเชื่อม เชื่อมกันอยู่ถูกต้องไหมครับอ่ะเชื่อมกันอยู่อ่ะเชื่อมกันมันถึงจะติดนะครับอันนี้คือสายไฟอ่ะอันนี้คือสายไฟ อ่ะโอเคนะครับการเดินทางของกระแสไฟฟ้า ถ่านนี่ลูกมีกี่ขั้วครับด้านไหนเป็นขั้วบวกลูกจำได้ไหม
ด้านนูนครับ
ด้านนูนๆใช่ไหมเป็นขั้วบวกด้านไหนเป็นขั้วลบ
ด้านเรียบๆครับ
เรียบเรียบโจทย์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะลูกจะเป็นแผนภาพให้พวกเรานะครับแล้วพวกเราจะต้องตอบให้ได้ว่าวงจรไฟฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยหลอดไฟกี่หลอดอ่ะกี่ดวงนะครับและจะมีถ่านอ่ะขนาดให้เขากำหนดมาให้แล้วหนูค่อยไปปรับเอาในโปรแกรมของเรานะครับมีกี่ก้อนนะครับหลอดไฟวงจรปิดโอเคแล้วครูแซมให้เวลาห้านาทีให้พวกเราได้ทำวงจรไฟฟ้าของโอเนี่ยประกอบด้วยหลอดไฟกี่หลอดลูกกี่ดวงตรงไหนลูก
หนึ่งหลอดครับตรงนี้ครับ
อ่าและถ่านไฟฉายสิบห้าโวลต์เนี่ยกี่ก้อน
หนึ่งก้อนครับตรงนี้ครับ
อ่าแล้วมีกัน อ่า ไหนของเจจีด้าเก่งมากจีด้า อ่าแล้วก็อันนี้หลอดไฟใช่ไหมลูกโอเค อ่ะสามหลอด อ่ะเก่งมากโอ๊ตไหนของเอลี่ เอลี่มีนั่นยังลูกของเอลี่ขาด พี่เจออ่ะโอเคขาดกี่โวลต์ อ่ะทำไปก่อนทำไปก่อนทำไปก่อน
เสร็จแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ ติดแล้ว
อ่าเก่งมากของน้ำตาลเนี่ยเป็นฉบับอย่างง่ายที่สุดแล้วอ่ะน้ำตาลสรุปแล้วนะถ้าเราปลดปลดตรงไหนหนึ่งเส้นจากขั้วปลดก่อนลูกลองปลดซิจากขั้วไปจากขั้วหลอดไฟ อะไรจากไหนลูก
จะไหลจากตรงนี้ไป
เก่งมากคิดเป็นยังไงจากนี้ใช่ไหมบวกใช่ไหมมันก็จะไหลเข้าตัวนี้ก่อนแล้วก็จะไหลเข้าอุปกรณ์ตัวนี้ สรุปผลการทดลองหน่อยลูก
เมื่อ จ่ายไฟฟ้าครบวงจร ไฟฟ้าจะติดหรือไฟฟ้า หรือวงจรเปิดปิดครับ
วงจรปิดอ่ะโอเค
แต่ถ้าไม่ครบวงจรจะทำให้วงจรไม่ติดหรือเรียกว่าวงจรเปิด
อ่ะโอเคได้ผลเหมือนกันในโลกสองกลุ่มนี้
ขอบคุณค่ะ คุณครู
ขนาดนี้แล้วยังจะเรียกว่าสงครามอีกเหรอ เรามากัน
ลองในเรื่องของการเอาเหรียญมาแทนสายไฟอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าถ้าเราไม่ถ้าระยะเวลามัน